เวลาเราตั้งจิต หรือเวลาเราอธิษฐานจิต โดยที่ไม่รู้ปลายทางของการอธิษฐาน อาจจะเรียกว่าเป็นคน งมงายเนี่ยก็ไม่ผิด แต่สำหรับคนที่รู้ว่าปลายทางของการอธิษฐานจิตเนี่ย ปลายทางมันคืออะไร เราเรียกว่าเรากำลังทำให้จิตของเรานี้ มันมีกำลังมหาศาล โยมอย่าลืมว่าตอนนี้ เรานั่งในเนี้ย คนบางคนอาจจะเพิ่งมารู้จักกันที่นี่ คนบางคนอาจจะเหมือนเคยรู้จักกันที่นี่ หรือคนบางคนอาจจะจำกันได้ที่นี่เพราะอันนี้เรามีตัวสัญญาเกิดขึ้นพร้อมกับสังขาร แต่เมื่อใดก็ตามที่จิตนี้มันดับลงเนี่ย กายและจิตมันแยกกันหรือพูดเรียกง่ายๆก็คือว่ามันตายลงไปเนี่ยหายใจเข้าไม่หายใจออกธาตุขันธ์แตกสลายดินสู่ดินน้ำสู่น้ำไฟสู่ไฟ วิญญาณขันธ์กลายเป็นวิญญาณขันธ์ขันธ์หนึ่งเนี่ย มันจะเข้าสู่คุณสมบัติ จิตวิญญาณที่เรียกว่าหนึ่งเอกจีรัง ก็หมายความว่าอยู่คนเดียว เขาถึงเรียกว่าไม่สามารถที่จะ ไปมาหาใครได้ไปด้วยกันมาด้วยกันได้แม้แต่สามีที่เรารักมาก ภรรยาที่เรารักมากลูกที่เราหวงแหน มากทุกอย่างหรือคนรอบตัวเราที่เรารักมากวันหนึ่งแม้จะไปตายพร้อมกันนะโยมนะไปตายพร้อมกันนะโยมนะก็ไม่ได้เหมือนในหนังนะที่ดวงวิญญาณจะไปครองคู่รักกันเนี่ยเหมือนที่เขาอธิษฐานจิตว่าขอตายไปแล้วก็ขอให้ได้ครองคู่รักกันเนี่ย ดังนั้น คุณสมบัติของจิตวิญญาณดังหนึ่งคือว่าไปมาคนเดียวประการที่สองคือมันจะไม่รู้จักกันเลยรู้จักกันได้ก็ต่อเมื่อเห็นไหมโยมมีสังขารโยมเจอคนคนหนึ่งในวัดบางคนโยมเห็นหน้าเนี่ยโยมรู้สึกว่าเหมือนเคยรู้จัก คนบางคนอาจจะเข้ามาทักกับเราว่าเนี่ยเคยเหมือนกับเคยเจอที่ไหนมาก่อนก็ไม่รู้ หรือคนบางคนที่เรียกว่า เคยทำบุญร่วมกันมา กรรมมันตรงกันการเจอกันก็คือ การที่คนสองคนมาเจอกันไม่เกิดจากกรรมของเราก็เกิดจากกรรมของเขาแต่ถ้ากรรมมันมาตรงกันเมื่อไหร่ก็ตามแล้วหัวใจหรือจิตมันได้คุยกับจิตเนี่ย เมื่อนั้นแหละโยมมันจะสามารถเห็นกระแสจิตที่สามารถเชื่อมได้ถึงพลังในจิตที่มันเกิดขึ้นได้เห็นไหม ไอเอกะจีรังหนึ่งอยู่คนเดียวไปคนเดียว อันที่สามหรือประการที่สี่สำคัญก็คือจิตวิญญาณก็คือว่าเป็นดวงจิตที่จะต้องอิงอาศัยร่างกาย อิงอาศัยสังขาร ดวงจิตนี้ถึงจะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่แปลกเห็นไหมคนบางคนน่ะเกิดมาชาตินี้ไม่เจอเนื้อคู่สักทีหรือกรรมมันไม่ตรงกัน การไม่เจอเนื้อคู่มีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือว่ากรรมมันไม่ตรงกันสักทีกรรมมันไม่ตรงกันสักทีมันก็ไม่เจอ หรือประการที่สองก็คือว่าเรามีสังขารแต่คู่บุญบารมีของเรายังไม่มีสังขารเรียกง่ายๆก็หมายความว่ายัง ไม่เจอกันยังไม่เกิดหรือเกิดแล้วก็อาจจะเรียกว่าทำไมมาเจอกันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้กรรมร่วมก็จะเยอะ นั้นคนสองคนเมื่อกรรมมันตรงกันเงื่อนไขกรรมมันก็จะเปลี่ยน นั้นโยมจำไว้ให้ดีว่าการอธิษฐานจิตที่รู้ว่าปลายทางคืออะไร เราไม่เรียกว่างมงายแต่เราเรียกว่าทำให้จิตนี้เกิดกระแสพลังที่ดีเกิดมวลพลังที่บริสุทธิ์และมันจะทำให้จิตของเราเนี่ยมีที่อธิษฐานจิตฝากไว้เผื่อวันหนึ่งที่เราอธิษฐานจิตถูกแล้วเนี่ยมันจะเป็นพลังหนุนนำแต่ถ้าคนที่ตั้งจิตไม่ถูกเนี่ยเขาก็จะไม่อธิษฐานจิตคำว่าหากวันไหนลูกดับสังขารไปแล้วขอพลังที่ลูกอธิษฐานไว้จงช่วยเหลือเจ็ดชั่วโคตรของลูกเห็นไหม คือวันหนึ่งที่เราอธิษฐานจิตหนึ่งช่วยตัวเราสองเราไม่ได้ใช้แล้วก็เจ็ดชั่วโคตรของเราหรือเจ็ดชั่วโคตรของเรา ยังไม่มีดวงตาได้เห็นธรรมก็ขอให้กระแสจิตที่เราสั่งสมไว้เหล่านี้จงหนุนนำพลังดวงจิตที่มีพลังในธรรมชาติให้เขาสามารถที่จะเข้าสู่กระแสธรรมได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์มันจึงต้องรู้ว่า ต้นทางเราอธิษฐานเพื่ออะไรระหว่างทางเรากำลังทำอะไร ปลายทางเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่นั้นนักปฏิบัติธรรมตอนนี้เนี่ย โยมกำลังฝึกจิตของโยมอยู่นี่นะโลกกับธรรมเนี่ยโยมทางโลกและทางธรรมเนี่ย มันเหมือนกันแต่มันไม่ใช่อันเดียวกัน โลกกับธรรมมันเหมือนกันแต่มันไม่ใช่อันเดียวกัน คำว่าเหมือนกันก็หมายความว่ามันทำแล้วได้เหมือนกันคนบางคนปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไป จิตมันเริ่มเห็นกระแสจิตมันเริ่มเห็นความสำคัญของการพัฒนาจิตคนกลุ่มนี้ก็จะสามารถที่จะแบ่งเวลาโดยที่เอาการปฏิบัติธรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้เลยทำแบบไม่มีข้อแม้ชีวิตเลยโยมการที่โยมนั่งเพียรภาวนาอธิษฐานจิตปฏิบัติธรรมมันก็มีคุณค่านะ การที่โยมอยู่ที่บ้าน และโยมก็ทำมาหากินได้เงินได้ทองมันก็มีคุณค่านะมันเหมือนกันตรงนี้คือมันมีคุณค่าเหมือนกัน แต่สองอย่างนี้มันจะมาตัดสินนู่น ตอนที่เราจะตายนู่นโยม ทุกวันนี้โยมตื่นเช้าขึ้นมาโยมอาจจะไหว้พระสวดมนต์บ้างทางโลกบ้างทางธรรมบ้างซึ่งสองอย่างนี้มันก็มีคุณค่าเหมือนกัน แต่มันจะไปวัดกันตอนที่เราตายนู่นว่าระวัง สิ่งที่แสวงหานามสกุลของคุณค่าเนี่ยมันมีอยู่เพียงแค่สองนามสกุลเท่านั้น ก็คือหนึ่งแท้สองเทียม คุณค่าเหมือนกันที่เราทำเนี่ยตื่นนอนตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับไปเนี่ยเป็นคุณค่าเหมือนกันเป็นคุณค่าของชีวิต แต่ถ้าวันหนึ่งที่โยมถูกเติมลงไปเป็นนามสกุลของคุณค่าเนี่ยมันกลายเป็นคุณค่าแท้เนี่ยสิ่งนั้นมันจะหนุนนำจิตวิญญาณของโยมให้สูงส่ง ทุกวันนี้การที่โยมช่วยคนเนี่ย มันก็สูงส่งนะจิตวิญญาณอะสูงส่งนะช่วยคนเนี่ยแต่คนบางคนช่วยไปด้วยติดกรรมไปด้วยคนบางคนช่วยไปด้วย ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าช่วยแล้วตัวเองเกิดกรรมก็คือมีคุณค่าเหมือนกัน แต่คนบางคนทำไปด้วยรู้จักการที่จะวางไปด้วยอธิษฐานจิตให้มันถูกต้องไปด้วยดังนั้นนามสกุลของคุณค่านี่มันสำคัญมันจะกลายเป็นคุณค่าแท้หรือคุณค่าเทียมนี่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โยมจะต้องดูว่าณขณะจิตนี้ต่อไปจนถึงณขณะจิตสุดท้ายของเราเนี่ยคุณค่าที่ว่าเนี่ยมันจะเติมแท้หรือเทียมนะหลังจากที่เราละสังขารไปแล้วนะนั้นมีคุณค่าเหมือนกันหมดเลย